ยอดอีหลีเนาะ สุดยอดประเทศไทย สุดยอด Thailand ขอบพระคุณเมืองไทยนะฮะ นี่พี่น้องเอ๋ยนะ เห็นฝรั่งตะลึงเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตะลึงในความงามของเมืองไทย ตะลึงในจุดที่เป็นว้าว Thailand นะครับพี่น้องครับ อย่างที่สาวรได้เกริ่นไปก่อนหน้านะครับ
รถไฟทุกคน โห เป็นจุดไฮไลท์เลยเนาะ บ่าวโบ้เนาะ ว้าว Thailand โห สวนกันอีก ว้าว สองชั้นเลย โห สุดยอดเลย สวยมาก ว้าว โอ้ นี่เห็นแล้วทุกคน ว้าว คือจุดนี้แหละทุกคน กรุงเทพ แบงคอกเนาะ ว้าว
แอบถ่ายสาวรเด้อ
อันนี้ที่แบบมีโลโก้
มีนี่แหละ นี่แหละ อันนี้คือโลโก้แบงคอก ฝั่งนี้เลยสาวร อันนี้เอาแบบแอบถ่าย ขออนุญาตแอบถ่ายสาวรเด้อ ให้สาวรเดินถ่ายอิสระเสรีเมืองไทยภายใต้ระเบียบและกฎหมายเด้อ สาวรต้องระเบียบต้องเน้นเด้อ มา สถานที่อย่างนี้ที่สาวรสงสัย คือบ่าวโบ้จะไม่แทรกสาวรแล้วแหละ ให้สาวรถ่ายตามสไตล์สาวร แอบถ่ายสาวรดีกว่านะ ให้เห็นความว้าววันนี้นะฮะ ก็จากสถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬานะครับ BTS บ่าวโบ้ก็ชวนสาวรมาที่ MBK สยามสแควร์ ให้สาวรเตรียมพร้อมก่อน ตอนนี้สาวรกำลังเช็ค สาวรกำลังเช็คอุปกรณ์โทรศัพท์อยู่ตอนนี้ มา สาวรพร้อมหรือยัง ยังบ่พร้อม แอบถ่ายสาวรพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองก็เคยไปเคยผ่าน อ่ะ ไป
โอ้โห ทุกคน รถไฟ ว้าว
ว้าว ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ สุดยอดทุกคน โอ้ แบบน่าตื่นตาตื่นใจเนาะ สถานที่แห่งนี้เนาะ สาวรก็มีแต่รีแอคชั่นจากคลิปบ่าวโบ้ หรือว่าคลิปคนอื่นๆ หลายๆ คลิปเนาะทุกคน คือมาได้เห็นตัวจริงแล้ว โอ้โห มาก ว้าวมากทุกคน ว้าว Thailand เนาะ สังเกตทุกคน มีแต่แบบ
โอ้ย ดีใจเด้ ดีใจที่เห็นสาววอนเพิ่นได้มีความสุขเนาะกับการได้มาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ หลายๆ ครั้งที่ได้เบิ่งคลิปสาววอนก็จะเป็นคลิปที่สาววอนนำไป รีแอคชั่นต่อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เห็นสาววอนในการมาเห็นตัวจริงนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห อันนี้จะเป็นเหมือนแก้วน้ำไผเนาะ อาจจะมีเจ้าของแล้วพี่น้อง บ่กล้าเก็บเนาะ และสิ่งที่น้องวอนอยากจะเห็นก็คือ สิ่งที่สาววอนอยากจะเห็นก็คือ และสิ่งที่สาววอนอยากจะเห็นก็คือจุดนี้
โอ้ นี่เห็นแล้วทุกคน ว้าว คือจุดนี้แหละทุกคน กรุงเทพ แบงคอกเนาะ ว้าว โอ้โห เห็นแต่ในคลิป วู้ เดี๋ยวไปเก็บภาพให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
เชื่อได้ว่าความตื่นเต้นนี่สาววอนอาจจะเป็นคือหลายๆ คนที่มาเทื่อแรกเนาะพี่น้องเอ๋ยนะ นี่ มุมนี้เลย
แบงคอก ในที่สุดสาววอนก็ได้มาฮอดจุดนี้แล้วทุกคน สาววอนตื่นเต้นดีใจแฮงทุกคน โอ้โห เนาะ นี่ว้าวเลย หู สุดยอด บ่าวโบ้ คือแบบการตกแต่งเนาะ โดยรอบ โอ้โห ดีไซน์เจ๋งมาก โอ้โห
มีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้
คือความจริงทุกคนเนาะ สาววอนบ่เถียงเลย มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคน ต้องมีความสามารถ แล้วก็มีไอเดียที่เจ๋ง มีความคิด ทุกคน ฉลาดเนาะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นเนาะ นี่เนาะทุกคน โอ้โห เมืองไทยเนาะ
และสิ่งที่ฮือฮาไปกว่านั้น สาววอน ต่างชาติชอบมากกับมุมนี้ กรุงเทพแบงคอก ต้องถ่ายรูป
โอ้โห รถไฟทุกคน โอ้โห เป็นจุดไฮไลท์เลยเนาะ บ่าวโบ้เนาะ ว้าว ไทยแลนด์ โห สวนกันอีก ว้าว สองชั้นเลย โห สุดยอดเลย สวยมาก ว้าว
คือสาววอนตอนนี้บ่ต้องอันนี้แล้วเด้อนะครับ เฮาได้มาเห็นกับตาแล้ว
สุดยอด บ่ได้รีแอคชั่นแล้วทุกคน มาเห็นแล้วทุกคนเอ้ย โอ้โห เมืองไทย เมืองมหัศจรรย์ทุกคน เบิ่งนักท่องเที่ยว ว้าว
จากจุดนี้ให้สาววอนเดินตรงไป ย่างตรงไปเด้อ จะเห็นนู่นไง
โอ้โห ทางหน้าของสาววอนนี่เป็นแวบแรกที่สาววอนได้เห็นเนาะ โอ้โห ตึก King Power นี่เนาะทุกคน จุดหมายของเฮาใน EP ต่อไป <laughs> ทุกคน ว่าจะไปขึ้นตึก King Power เนาะทุกคนเนาะ โห สวยอลังการมาก มุมนี้ ว้าว เบิ่งตึก ว้าว
ถ้าสาวรเดินตรงไปจะเป็นจุดที่มหัศจรรย์มากเลยสาวร
โอ้ ไป สาวอนตื่นเต้นแฮงทุกคน โอ้โห ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกทุกคนที่แบบ อุ๊ย ได้เห็นแล้วแบบภูมิใจแบบดีใจนะทุกคนเนาะ เป็นครั้งแรกที่แบบสุดยอดอีหลีทุกคน ว้าว โอ้โห Thailand ว้าว โห ทุกคนเบิ่งตึกแหม อุ๊ย สวยงามขนาดเลยทุกคน โอ้ย เฮาบ่ได้เว้าเองเด้อทุกคนเด้อ อันนี้สาวอนถ่ายจากมือถือจริงๆเนาะ คนที่ถ่ายก็เป็นคนจริงๆ <laughs> ทุกคน บ่แม่นตัวแสดงเนาะทุกคน นี่คือของจริงเลยเนาะ เมืองไทย ประเทศไทยเนาะ อลังการงดงามอีหลี
และมีอีกจุดหนึ่งสาวรที่บ่าวโบ้จะพาสาวรไปเด้ มองไปข้างบนจะเป็นสวนลอยฟ้า
โอ้โห นี่นะ
แม่นแล้ว
ที่ต้นไม้นี่แม่นบ่ โอ้โห
แม่นแล้ว
อุ๊ย สาวอนอยากไปเด้
แล้วมองลงมาจะเห็นฝั่งนี้
โอ้ โอ้โห อยากไปเห็นบ่าวโบ้ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องเฮ็ดจั่งใด ขึ้นไปจั่งใด
ก็เราถ่ายคลิปนี้นะ EP ต่อไปเราจะขึ้นไปกัน
โอ้ สุดยอด บ่าวโบ้ Amazing หลายเนาะ
Amazing หลาย ต้องขอบคุณคนไทยนะที่มีสถานที่ดีๆ ให้เฮาได้นำเสนอ สาวอน สาวอนเบิ่งฝรั่งยังตะลึงเลย
โอ้โห นี่ของจริงทุกคน ฝรั่งต่างชาติเนาะ ชาวต่างชาติเพิ่นมาท่องมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ
ให้สาวอนถ่ายรูปมุมนี้นี่พี่น้องเอ๋ยนะ เห็นฝรั่งตะลึงเลยพี่น้องเอ๋ยนะ ตะลึงในความงามของเมืองไทย ตะลึงในจุดที่เป็นว้าวไทยแลนด์นะครับพี่น้องครับ อย่างที่สาวอนได้เกริ่นไปก่อนหน้านะครับ ว้าว ดีใจเด้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพาสาวอนมาเห็นสิ่งแปลกตาสำหรับตัวสาวอน และนี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าสาวอนต้องถามแน่นอนว่าคืออีหยังนี่
แม่น อันนี้คือหยังเนาะ ว่าบ่
โอ้ สาวอนคิดถืก อันนี้คือใบบัว เป็นงานศิลปะด้วยสาวอน
โห สุดยอดเลย งานศิลปะ
เพราะจุดนี้คือปทุมวัน แยกปทุมวันก็คือสระบัว ใบบัว ดอกบัว
มีที่ไปที่มาเด้เนาะ สุดยอดเลย ไอเดีย
ส่วนนี้ก็จะเป็นถนนพญาไท ที่ตรงไปก็จะเป็นสามย่าน เชื่อมต่อกับถนนพระราม 4 สาวอนเอ๋ย นะครับ และมีอีกจุดจุดหนึ่งที่สาวอนต้องว้าวแน่นอนเลย
จุดใดบ่าวโบ้
<laughs> ตรงกลางสาวอนจะเป็นวงกลมนะสาวอนจุดนี้
อ๋อ สุดยอดเลย ว้าว รถไฟก็มาทุกคนเลย โอ้โห Amazing โอ้โห มีจุดให้ชมวิวแบบนี้อีกทุกคน นอกจากวิวที่เฮาไปเบิ่งมา ยังมีจุดนี้อีก โอ้โห เมืองไทย
ตกเย็นๆจะมีไฟนะสาวรจะมีไฟ จะมีไฟงามๆเดี๋ยวจุดนี้
โอ้โหสุดยอดเลยบาโบ Amazing หลาย
ความสุขจากใจอีหลีบ่
จากใจอีหลี อุ้ยแบบบาโบณจุดนี้คือแบบสาวอน reaction ประมาณ2-3คลิปนี่แหละ แต่ว่าเห็นในคลิปจะบ่ได้ ขนาดในคลิปยังว้าวแล้ว แต่ตัวจริงนี่นะ ว้าวหลายกว่าอีก สุดยอดเลย โอ้โห
นี่แหละเมืองไทยนะถ้าท่านใดหรือว่าบุคคลใดบ่ได้มาก็จะเว้าไปต่างๆนานาแต่ได้มาสัมผัสเองบอกก็เลยว่าอาการนี้เหมือนสาวอนแน่นอน อันนี้บ่ได้เมคขึ้นมาบ่ได้โอเวอร์แม่นบ่
บ่สาวอนเป็นคนจริงเนาะคนจริงแล้วก็เป็นคนจริงใจ เป็นคนซื่อๆเป็นคนแบบตรงๆนำโดย ประมาณนั้นแหละ เห็นหยังเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคน มีเฮาว้าวเฮาก็บอกว้าวจริงทุกคน บ่มีการแบบว่าสร้างขึ้นมาเนาะบ่มีการแบบว่า เสแสร้งเนาะทุกคน คือเราเห็นแบบนี้จริงๆเนาะทุกคนเนาะ เพราะเราบ่เคยเห็นเนาะทุกคน บ้านเราบ่มีแบบนี้ทุกคนเราบ่เคยเห็นสาวอนบ่เคยเห็นเนาะทุกคน ได้มาเห็นเมืองไทยเราก็โอ้โฮว้าว อีหลีเนาะ อันนี้เราเว้าความจริงแท้ๆเนาะ นี่เนาะบ่ว้าวจั่งใด
ไป สาวอนจะมีสกายวอล์กนะ จุดนี้จะมีสกายวอล์กที่เชื่อมต่อใหม่อีกเด้อฝั่งนั้น
อ๋อฝั่งนั้นบ่
แมน ก็ดีใจเนาะให้สาวอนถ่ายคลิปแต่บ้าบ่ไปเว้าแทรกสาวอนแล้วล่ะ ขออนุญาตถ่ายไกลๆขออนุญาตถ่ายบ่ไกลสาวอนนะฮะมื้อนี้เพิ่นดีใจหลายเด้ ขอบคุณนะฮะน้ำใจคนไทยนะขอบคุณ FC คนไทยสาวอนที่ ให้สาวอนได้มาเยือนนะฮะมาเยือนและมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะฮะด้วยเหตุการณ์และโมเมนต์ของตัวเองมื้อนี้สาวอนดีใจหลายเห็นหยังก็ว้าวเนี่ยว้าวไทยแลนด์งามหลายงามหลายว่าซั่นเนี่ยฮะบ่าวโบเองก็ดีใจหลายดีใจหลายเนาะ ได้เห็นน้องสาวหล่าสาวอนคนงามเนี่ยฮะสาวอนเมืองพลโฮงเนี่ยฮะถ่ายคลิปนี้ฝากไปตอน FC สาวอนให้สาวอนได้เห็นนะฮะโอ้ย ว้าวไทยแลนด์คำนี้สุดยอดมากเลย คือจุดนี้ก็อยากให้สาวรสังเกตนะครับ ว่านักท่องเที่ยวทุกท่านนะฮะจะมาแล้วก็จะเน้นเซลฟี่กับคำว่า Bangkok สาวรเคยสังเกตบ่ว่าทุกๆคลิปของยูทูบเบอร์ลาวเฮาจะเน้นบอกว่าเพราะคำว่า Bangkok ทำให้ต่างชาติหลงไหลและ ต้องมาเยือนที่นี่
อืม ເນາະ ເປັນຫຍັງຄືແບບວ່າ ຄຳວ່າແບງຄອກເນາະທຸກຄົນ ເປັນຫຍັງຄືແບບທຸกคนต้องมาถ่ายຮູບຈຸດນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່? ຄືບໍ່ ແບບຄືສາວວອນແບບຕອນເບິ່ງຄລິບເນາະ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືແບບມາຖ່າຍຮູບຢູ່ຈຸດນີ້ ແລ້ວຖ່າຍກັບຄຳວ່າແບງຄອກເนาะทุกคน
ถ้ามาถึงเมืองไทย
ແຕ່ມື້ນີ້ສາວວອນຮູ້ແລ້ວທຸกคนວ່າເປັນຫຍັງເພິ່ນຈຶ່ງມາຈຸດນີ້ ຄືສຸດຍອດ.
คืออยากจะบอกได้เลยว่าถ้ามาเมืองไทยไม่มาจุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงสาวอน
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວທຸກຄົນ ຕ້ອງມາເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ຕ້ອງມາອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ຈຸດນີ້ແບບສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ມັນບອກບໍ່ຖືກເລີຍ ບ່າວໂບ້.
ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนว่าได้มาเยือนแล้วนะฮะ เบิ่งฝรั่งต่างชาติคนจีนเพิ่นก็ถ่ายเด้ นี่ เดี๋ยวชวนแบบสาวอนมาเบิ่งรถไฟที่แล่นสวนกันตรงนี้ไปมาจะเป็นอะไรที่ฮือฮา ถ้าสาวอนเบิ่งดีๆ จะเป็นรถไฟสองชั้นเด้ สาวอน จะเป็นรถไฟสองชั้นเด้ ประเทศไทยรถไฟสองชั้น ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นห้างมาบุญครองหรือว่า MBK ให้สาวอนสังเกตฝรั่ง สาวอน
โอ้โห นี่เนาะ ฝรั่งยังแบบทึ่งเลยทุกคน ว้าว
นี่ดูหน้าตาฝรั่งอาจจะอึ้งเลยนะ สาวอน อึ้งแบบทึ่งเลยนะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอึ้งเพิ่นทึ่งเลยนะ โอ้ ประเทศไทย ไทยแลนด์ว่าซั่น มุมนี้จะเป็นที่บอกได้เลยว่าฮือฮาแน่นอนนะฮะ นี่ดูจากหน้าตาฝรั่งครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นคงถามกัน โอ้ งามหลาย ประเทศไทยเฮ็ดได้จั่งใดวะ สุดยอดอีหลีเนาะ สุดยอดประเทศไทย สุดยอดไทยแลนด์ ขอบพระคุณเมืองไทยนะฮะ บ่าวโบ้เองอยากจะย้ำคำเดิมๆ นะฮะ ขอบคุณคนไทย ขอบคุณประเทศไทยที่มีสิ่งดีๆ ให้พวกเราได้นำเสนอกันเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งใดบ่ดีก็ฝากแนะนำแน่เด้อ แน่เด้อนะฮะ พี่น้องเอ๋ยนะ เพื่อเป็นแนวทางในการรับชมและการเรียนรู้นะ และมาจุดนี้นะครับ จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่บอกได้เลยว่าเยอะมากหลายขนาดเลย ช่วงค่ำๆ ช่วงยามแลงๆ เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้เองกะบ่ได้มารีวิวนะฮะ สกายวอล์กกะหลายเดือนแล้ว มื้อนี้ได้มีโอกาสมานะฮะ ถ่ายคลิปวิดีโอพาชวนสาวอนมาเบิ่งนะฮะ ความสวยงามที่บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจ นี่ต่างชาติถ่ายคลิปวิดีโอ บ่าวโบ้จะออกมาไกลๆ เนาะ เพื่อบ่เป็นการรบกวนนักท่องเที่ยว คือสาวอนเห็นจุดใดก็จะว้าวแล้วก็จะตื่นเต้นเนาะพี่น้องเอ๋ยนะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะแอบถ่ายโมเมนต์สาวอนแบบไกลๆ กันแล้วกัน มุมนี้ไกลๆ ก็จะเห็นรถไฟสองชั้นนะครับ รถไฟฟ้า BTS ที่มาจากสยาม และก็จะมาจาก น่าจะเป็นราชดำริหรือว่าพญาไทนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ว้าว มุมนี้สุดยอด Thailand เป็นอีหยังที่บอกได้เลยว่ามีโมเมนต์ของรถไฟฟ้าที่วิ่งผ่านนะครับ โมเมนต์นี้ถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามนะฮะ และก็ตื่นตาตื่นใจ เอา มาอีกแล้ว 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 สาวอนมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ สุดยอดอีหลีทุกคน Amazing บ่าวโบ้ โอ้ เมืองไทย
ส่วนตัวบ่าวโบ้แล้วก็อยากให้สาวอนนะฮะ พูดถึงโมเมนต์แล้วก็พูดถึงน้ำใจ นี่สาวอนก่อน ก่อน
ว้าว รถไฟมาทุกคน โอ้โห Amazing โอ้ย ทุกคนเอ้ย จนบ่ฮู้สิท้วงแนวใดแล้วแบบ โอ้
คือเป็นอีหยังที่วิเศษมากเลยครับพี่น้องครับนะ
วิเศษหลาย
กะบ่าวโบ้เองก็ถือว่าอยากจะถ่ายรูปสาวอนหนึ่งเซลฟี่ ซี้ให้เบิ่งแหน่สาวอน นี่เลย โอเค สุดยอด สุดยอดนะฮะ กะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ บ่าวโบ้จะชวนสาวอนขึ้นไปดูวิวด้านบนนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC คนไทยนะฮะ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนสาวอนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณประเทศไทยที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอ ขอบคุณที่ให้โอกาสแรงงานลาวทุกๆท่านนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอลาไปเพียงส่ำนี้กันแล้วกัน สำบายดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ สาวอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จบคลิปแล้ว